It's okay, it's okay. Okay. ไม่เป็นไรลูก You with mommy. Yeah, you with mommy. สวัสดีวันพุธที่ 4 พฤศจิกายนค่ะ หลังจากเมื่อวานนี้ที่เราไปสอบใบขับขี่แล้วก็กลับมาที่บ้าน ก็มี งานเข้า ชั้นนั้นตกเนาะ ตอนนี้ฮิวกำลัง แยกส่วนประกอบเพื่อที่เราจะเอาตู้นี้ค่ะไปทิ้ง ที่รีไซเคิล มันจะเป็นสถานที่รวมที่ทิ้งของทุกอย่าง ของรีไซเคิลค่ะ ระหว่างที่ฮิวแกะตู้นี้โอก็จะแยกพวกขยะรีไซเคิลพวกนี้ค่ะ เอาไปทิ้งค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปทิ้ง เราต้องแสดงใบขับขี่ด้วยว่าบ้านเราอยู่ตรงไหน เพราะว่า แต่ละพื้นที่มันจะมีที่ทิ้งขยะรีไซเคิล ของแต่ละพื้นที่ค่ะ เขาก็ป้องกันคนจากพื้นที่อื่นมาทิ้ง โอเคยอ่านเจอว่า เวลาที่คนเขา renovate บ้านเนาะเขาก็จะขยะเยอะ เขาก็จะขนของไปทิ้งที่ที่รีไซเคิลอย่างเงี้ย ถ้าไปวันหนึ่งหลาย ๆ รอบเขาก็จะเริ่มชาร์จเงินค่ะเพื่อนๆ ถ้าคนที่เขา renovate ปรับปรุงบ้านเขาจะต้องเช่า skip อะค่ะ skip ก็คือจะเป็นเหมือนถังเหล็ก เป็นรูปร่างแบบเนี้ยเหมือนถ้วยอะแต่เป็นเหล็กอะค่ะ ก็จะมีรถขี่มาแล้วก็หย่อนไว้หน้าบ้านแล้วเขาก็ทิ้งลงใน skip เราก็จะจ่ายเงินค่า skip เนี่ยทั้งค่าเช่า skip กับค่าเขาเอาไปทิ้งด้วยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าคุณจะทิ้งเยอะสเกลเยอะๆอย่างนั้นคุณต้องเช่า skip แต่ถ้าคุณแบบขี่รถแล้วเที่ยวเอาไปทิ้งเที่ยวเอาไปทิ้งอ่ะที่ที่เขาทิ้งถังขยะเจ้าหน้าที่ที่นู่นจะเห็นว่าเรามาทิ้งเยอะเขาจะเริ่มเก็บเงินเราไงคะเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวมาแยกขยะก่อนค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือที่เราแยกเป็นขวดมันจะมีช่องให้ทิ้งเนาะโอ้ใส่ถุงนี้เพื่อมือหนึ่งเราจะได้แบกถุงไว้อีกมือหนึ่งเราต้องคอยหยิบทีละอัน แล้วก็ใส่เข้าไปในรูค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นขยะทั่วไป อันนี้ก็ทิ้งแล้วก็ขยะที่เป็นกระดาษ ส่วนนี้ก็มันรวมหลายอย่างพลาสติก กับเหล็กกับกระป๋องกับเสื้ออย่างเงี้ย มันจะต้องแยกทิ้งคนละตู้ค่ะก็เลย อันเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศหนาวมากค่ะ หนาวจนไอออกปากเลย อุณหภูมิ 4 องศาวันนี้ แล้วเราแต่ว่าต้องแต่งใส่ให้มัน warm ไว้ก่อน เพราะว่า โอ้เคยหนาว เคยหนาวแบบหนาวมากๆ หนาวแบบเข้ากระดูกสั่นดึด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  เลยต้องใส่ บุนวม2ชั้น ถุงเท้าก็2ชั้น ถุงเท้าสองชั้นมีอันบางแล้วก็อันหนาแล้วก็ใส่รองเท้าบูทแบบมีขนสัตว์ You can go ahead and I lock the house. ไปก่อนเลยค่ะ
I go and start the engine.
อ่าฮะ หนาวมากค่ะพี่น้อง เมื่อก่อนนี่โอไม่เคยรู้เลยนะว่าต้องใส่ถุงเท้าสองชั้นโอมาแรกๆเนาะโอก็อันหนาอันเดียวเลยโอคิดว่าพอแล้วเนาะ ปรากฏว่าพอใส่ไปเดินนะคะเพื่อนๆ เหงื่อมันออกแล้วด้านในรองเท้าอ่ะมันก็เปียกพอมันเปียกปุ๊บมันโดนความเย็น แข็งเลยค่ะอย่าเยือก โอก็เลยเพิ่งมาถึงบางอ้อว่า ต้องใส่ ถุงเท้าสองชั้นเด้อ นี่แหละ แล้วมาอยู่ที่นี่บางที มันก็ถามอะไรคนนั้นคนนี้ได้ไม่ทุกเรื่องเนาะก็ต้องเรียนรู้เอง ลองผิดลองถูกเอง ไปค่ะห่อตัวเองเรียบร้อยอย่างนี้แล้วต้องรีบไปเพราะว่ามันจะร้อน หนาวหนาว หนาวหนาววันนี้หน้าก็ไม่ได้แต่ง Thank you baby.
Morning, lovely day.
Good morning.
Fresh sunshine.
ใช่วันนี้เฟรชมากอากาศเย็นเฉยๆแต่ว่ามีแดดฟ้าก็ใสฟ้าเป็นสีฟ้า หลังจากที่มีฝนมาหลายวันนะเพื่อนๆมีวันนี้ฟ้าดู ใส เปิดประตูบ้านปุ๊บนี่อยากออกมาสำรวจทันทีเลย เฮ้ ใช่ไหม อยากมาสำรวจทันทีเลยใช่ไหมลูก เออ เออ อืม No จอดจอด จอด เข้าบ้านเลยเพื่อนๆดูดิชื่อนี้ใช้ได้ผล นี่นะคะวันนี้ก็จะเป็นงานที่ฮิวทำ Well, this is gonna be your job to do.
Yes, darling. It'll look better when it's finished than it did before, I think.
ตอนนี้กำลังเติม อันนี้มันเป็นผนังไม่ใช่ปูนนะคะเพื่อนๆเป็นเหมือน plasterboard เนี่ย plasterboard อันนี้ก็ plasterboard เหมือนกันปะ
It's brick.
เออเป็นอิฐ
There's a lot of
ผนังบ้านอังกฤษเป็นเงี้ยค่ะเพื่อนๆเป็น plasterboard. So and then after you fill the gap up, then what you gonna do?
Well, you can't put in more than 1 centimetre at a time, so let it dry and then keep building it up till I've done all of it. And I'll sand it off so you can't see it, and then I'll paint it.
ฮิวทำก็คือค่อยๆเติมค่ะ เพราะว่าเติมทีเดียวให้มันเต็มเลยไม่ได้ ต้องค่อยๆเติมแล้วให้มันแห้ง หลังจากนั้นก็จะทำให้มันเรียบๆ แล้วก็จะทาสีให้เป็นสีเดียวกันกับครัว แล้วเราก็จะหาซื้อชั้นค่ะมาแล้วก็ต้องให้มันแข็งแรงหน่อย เพราะว่าเราใส่พวก เราเอาไว้เก็บพวกน้ำยาซักผ้ากับอาหารของทิกิ ที่มันพังลงมาเพราะว่าโอเอาอาหารทิกิที่เราสต็อกไว้เนาะ เพราะว่ามันใกล้จะคริสต์มาสกับ New Year ก็กลัวว่ามันจะหาไม่ได้ หาของไม่ได้
Spot.
เออ เราก็เลยสต็อกแล้วปรากฏว่า มันก็เลยหล่น หล่นปุ๊บตู้มก็ตกลงมาโดนตู้เย็นอันใหม่ของโอ ดูสิเพื่อนๆ กลายเป็นตู้เย็นมือสองไปแล้วเนี่ย ดูบุบไปเลย มันก็มีรอย mark สีดำๆด้วย มีแป้วเลย เพราะเธอเลยทิกิ เออ เพราะทิกิเลย เพราะทิกิเลยเนี่ย กลัวแมวจะไม่มีกินเนี่ยฮะ แม่กับพ่อมีสองหัวก็คิดช่วยกันไม่ได้เลยใช่ไหมลูกทิกิ <laughs> ลืมนึกไปว่ามันจะแข็งแรงหรือเปล่า เนี่ยค่ะ มาดูอาหารทิกิที่สต็อกเอาไว้ ก็จะเป็นอาหารเปียก เป็นอาหารเช้าของนางงาม ทุกวันต้องให้อาหารเปียก เสร็จตอนกลางคืนก็จะเป็นอาหารเม็ดรสเป็ดนะ เพราะว่าตั้งแต่มาอยู่นี่นางชอบกินรสเป็ด แล้วก็จะเป็นอาหารที่แบบว่า gluten free นะคะ ก็จะไม่มีส่วนผสมอะไรที่เป็นแป้งเป็นน้ำตาลอะไรเงี้ย นี่ที่กิชอบกิน ในนี้มีแอบมีใส่เคียด catnip เข้าไปด้วยค่ะเพื่อนๆ ก็คือกัญชาแมวด้วย ทิกิก็เลยติดเนี่ย คาร์โบไฮเดรตที่เขาใส่ก็จะเป็นฟักทองเป็นแคนเบอรี่อะไรเงี้ยค่ะ นี่แหละ มันแมวแก่แล้วเลยต้องให้กินอะไรที่ดีต่อสุขภาพเนี่ยถุงละ2 กิโล อันนี้กล่องละ1โหล ตุนมาเยอะเลยเพราะว่ากลัวโอนับดูแล้วให้กินเนี่ยครอบคลุมนี่น่าจะ cover ประมาณ 92 วันค่ะ ถึงปีหน้าเลยเดือนกุมภาเลยค่อยสั่งอีกทีนึง เนี่ยนางงามคนสวย อาหารเช้าและเที่ยงของโอนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยามค่ะ แล้วก็อันนั้นอาหารเช้าของฮิว ฮิว may I see your watch? นี่เรากินกันตอนกี่โมงเนี่ย What time is it?
It is
เรา
almost 2 o'clock.
กินกันตอนเกือบจะบ่ายสองค่ะ พระเจ้าจอร์จยุ่งกับการทำนู่นทำนี่เพิ่งได้กิน สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 5 พฤศจิกายนค่ะ ตอนนี้ฮิวกำลังจะเจาะตรงนั้นนะคะทำเป็นที่ห้อยเสื้อโค้ทเพื่อนๆเห็นรอยกรอบรูปเขาไหมคะ <laughs> สี่เหลี่ยมเลย แต่เดี๋ยวเราก็เพ้นทับค่ะ เราว่าเราจะทำเป็นเหมือนเชลฟ์เอาไว้วางหมวกข้างบน แล้วก็ต่อลงมาข้างล่างก็เป็นฮุกเอาไว้ห้อยเสื้อผ้า แรกเริ่มเดิมทีเราห้อยตรงนี้ค่ะ ปรากฏว่ามันโอนเอ็นโอนเอ็นแล้วมันไม่แข็งแรง เราก็เลยเอามาห้อยตรงนี้ แล้วนี่ คนช่วยงานใช่ไหม ช่วยงาน daddy ใช่ไหมลูก อืม Are you very good helper ใช่ไหม เป็นผู้ช่วยที่ดีเปล่าเนี่ยอืมนั่งแอบดูดิเดี๋ยวเผื่อเห็นคลอเดียสเดินผ่านมาลูก เมื่อวานนี้คลอเดียสกับจอร์จเดินเจอกัน ขู่ใส่กันฟ่อฟ่อระยะห่าง คลอเดียสไม่กลัวเลยย่างเข้าใส่จอร์จเสียดายถ่ายไม่ทัน ถ่ายวิดีโอไม่ทันนะทิกิเอ๊ะถ่ายวิดีโอทันแค่จอร์จมาหาทิกิใช่ไหมลูก จอร์จนี่มาเช็คในทิกิตลอดเลย มาเช็คทิกิตลอดเลยเนาะ เนาะอืมทิกิ ดินเนอร์วันนี้นะคะ เป็นไก่ผัดขิงค่ะ ทานแต่กับนะคะวันนี้ นั่งดูข่าวลุ้นกับประธานาธิบดีประเทศอเมริกาค่ะบอกว่าทรัมป์นั่นแหละได้เป็นทรัมป์แน่นอนใช่ไหมฮิว
What?
Trump will be a president again, I think.
No, he won't.
<laughs>
Not according to this.
Yeah.
But it's amazing how many people have voted for him, given they've had 4 years to realise what an idiot he is.
เย้ย